สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ วันนี้หญิงจะมาขอแชร์ประสบการณ์ในการใช้สินค้าตัวหนึ่งของ successmore นะคะ เป็นตัวน้ำมันรำข้าว ชื่อก็เรียกง่ายๆสั้นๆนะคะว่า Orysamin นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติในการรักษาปลายประสาทจริงๆ คือก่อนอื่นหญิงต้องขอบอกก่อนว่าหญิงมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพในเรื่องของปลายประสาทอักเสบแบบเฉียบพลัน ก็คือจะมีปัญหาชาตรงนิ้ว เวลาที่มันมีอาการมันจะมีแบบปวดแสบปวดร้อนตรงฝ่ามือทั้งสองฝ่ามือเลย แล้วก็มีปัญหาตรงชาตรงนิ้วชี้ค่อนข้างเยอะมากนะคะ ด้านซ้ายมือ ทีเนี้ยหญิงก็เคย search ในเน็ตดูว่าจริงๆแล้วใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับปลายประสาทเนี่ยถ้าทานน้ำมันรำข้าวเนี่ยมันจะช่วยเสริมสร้างให้ปลายประสาทมันดีขึ้น หญิงก็ทานมาหลายยี่ห้อนะคะ ทานมาก็ได้ 5-6 เดือนก็ไม่มีอาการดีขึ้นก็ยังชาตรงปลายนิ้วอยู่เหมือนเดิมนะคะ ปลายนิ้วชี้อยู่เหมือนเดิม หญิงก็เลยมาเจอตัว Orysamin ของ successmore ตัวนี้แหละค่ะ หญิงซื้อมาทานได้อันนี้กล่องแรกนะคะ ทานมาได้ประมาณ 12 แคปซูลนะคะ อาการที่เคยชาตรงปลายนิ้วเนี่ยที่มันมีทำให้รู้สึกรำคาญชาแบบตลอดทั้งวันเนี่ยมันหายไปจริงๆอะค่ะ เลยรู้สึกว่ามันดีจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีเพื่อนทักว่าทำไมหน้าใสขึ้น แล้วก็หน้าก็ผ่องขึ้นหน้าฟูขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าตัวนี้มันมีส่วนผสมของวิตามิน E เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หญิงก็คิดว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่หญิงซื้อจริงๆ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ ตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ของ successmore ด้วยนะคะ แล้วหญิงก็สัญญาว่าหญิงจะทานตัวเนี้ยไปตลอดนะคะ คิดว่ามันน่าจะทำให้หญิงเป็นสาว 2,000 ปีได้เหมือนกัน ขอบคุณมากค่ะ